ดูนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูความกระแดะของหมาตัวหนึ่ง diamond กินไข่ไหม ไข่นั่งลง นั่งลงสวัสดีพี่ก่อน สวัสดีพี่ก่อน ทำไง สองมือก่อน แค่มือ เออ นอนลง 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 คลาน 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 โอเค หยุดหยุด ดูนะคะ อ่ะ กิน ดูนะคะ มันจะไม่กินในทันที มันจะต้องไปหาผ้า เขี่ย สังเกตว่ามันจะเขี่ยผ้านะคะ เขาจะเขาจะต้องกินบนผ้า เขา ดูนะคะ ไม่กินบนพื้นค่ะ เป็นหมาที่ กระแดะมาก สั่งสอนมาได้อย่างดี กินบนผ้าค่ะ กินบนผ้า เห็นไหมคะ นี่นี่นี่ นี่เห็นไหม ไข่จิ๋ว diamond ก็กินบนผ้า หมูไม่กินอะไรหรอกพื้นพื้นสกปรกเนาะ ไฮโซ